สวัสดีครับ แฟนคลับช่องเลาะหมอลำแฟนคลับพระเอกเจมส์บอลกับน้องยาหยี คู่จิ้นคู่น่ารักอีกหนึ่งคู่ของหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย ช่วงนี้นะครับ มีการปรับแก้ไขสคริปต์บอสบอยก็เลยจัดเพลงใหม่นะครับ จัดโชว์ใหม่ให้น้องยาหยีกับเจมส์บอลได้ร้องคู่กัน ส่วนเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ร้อง3คนหยิบมาจากงานโชว์ของรายการหมอลำไอดอล แฟนคลับที่ติดตามก็สิได้เห็นโชว์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเป็นการลอง3คน แต่ว่าก็ยังฟินยังฟินนะครับอย่างน้อยๆแฟนคลับลูกบ้าน ก็ได้เห็น พระเอกเจมส์บอลกับน้องยาหยีได้ขึ้นโชว์น้ำกันได้ร้องน้ำกันโอ้ยหวานหวานพี่น้องโอ้ยหวานคักหวานแน่
เป็นการซ้อมนะคะ อันนี้ซ้อมยุ้มใส่กันเธอแรกเลย
ซ้อมวันแรกแล้วก็เอาเลย
อุ้ยเวอร์ชันนี้ไม่เคยร้องด้วย มาเรียบเรียงใหม่
โทรหาบักเสียวโตอยู่สายไปเฮาไปโตบ่ต้องโทร เสียงผู้สาว สบตานางบ่
น้อยอีแม่ให้มา มันขนาดว่าได้ ยังบ่เคยได้วางใจ รอแต่อายมาไทยเอามา นั่งไปวันวัน แต่มันบอกหอยมันทำคดี พอจะดูสิทำดีเอากลาปากลง
สิให้อายเฮ็ดจังใด หรือไอ้ต้องไปไว้น้ำใส่หน้าน้อง สิเอาน้ำเขาไล่สับใด บอกมาไม่ไว้อายพร้อมจะปล่อยน้ำอายสิปล่อยน้ำใส่หน้าคนงามหน้าน้อง พอสิได้มีน้ำสิได้ค่าน้ำน้ำน้ำ ยาหยีจ๋าบ้านกันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
คนดูแล
ไอ้สาวคนละซอยที่แท้ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้าน้องแม่ น้องยาหยีจ๋าบ้านกันแท้นาน้องคือสาวคักแท้
คนดูแล
ไอ้สาวคนละซอยที่แท้ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้าน้องแน่ ไปน้ำใส่น้าน้องแน่ สอนเอาไม่ได้มือ อยากอ่านความเงินกันว่า ขอเสียงคนที่ลอยไปนาเร็ว น้องยาหยีจ๋าฟ้าแท้นาน้องคือยาหลายแท้
คนดูแล
ไอ้สาวคนละซอยที่แท้ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้าน้องแน่ น้องยาหยีจ๋าฟ้ากันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
คนดูแล
ไอ้สาวคนละซอยที่แท้ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้าน้องแน่ ไปน้ำใส่น้าน้องแน่ ขอบคุณรางวัลใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ พี่น้องเราเมื่อให้กับดาวรุ่งใจเกินร้อย
แฟนคลับนะครับสามารถติดตามกดติดตามช่องเลาะหมอลำนี่แหละติดตามการอัปเดตชีวิตของพระเอกเจมส์บอลกับน้องยาหยีสิหาโมเมนต์ความน่ารัก ความฟินฟินมาฝากแฟนคลับอยู่เป็นประจำนะครับ กดติดตามไว้กดติดตามไว้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่รับรองว่าความฟินมีแน่นอนนะครับ